ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า เรายังคงอยู่ในเรื่องของการทำเสื้อผ้าเด็กอยู่ และตอนนี้เป็นตอนที่ 6 แล้วนะคะ ตอนที่ 6 พี่อารีจะพามาสร้างแพทเทิร์นกางเกงแบบง่ายๆ ก่อนอื่นให้ดูก่อน ใน EP ที่ 5 อธิบายแบบคร่าวๆไปแล้วว่าแพทเทิร์นที่พี่อารีจะพาทำนั้นมันมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ เรียงนะคะจากที่ 1 2 3 4 ตามความง่ายไปหายากนะเราจะต้องพับกระดาษแบบนี้ก่อน พับกระดาษเพื่อสร้างแพทเทิร์น ความกว้างของพี่อารีนะคะที่พับอยู่ที่ประมาณ 9 นิ้วครึ่ง ความยาวก็อาจจะประมาณ 15 นิ้วก็ได้ ฝั่งด้านนี้เป็นด้านสันทบ สันทบก็คือข้างนะคะ ข้าง อันนี้คือข้างนะ อันนี้เราจะทำไซส์สะโพกอยู่ที่ 24 นิ้ว และพี่อารีจะพาเกรดไซส์ให้มันสอดคล้องกับตัวเสื้อที่ผ่านมา เพราะนำไปต่อยอดจะได้เอาไปแพ็คคู่กันได้ระหว่างเสื้อและกางเกงนะคะ วัดลง 1 ไม้บรรทัดนะ วัดลงก่อนก็ได้ เพราะบางครั้งริมกระดาษของเราอาจจะไม่เท่ากันนะคะ วัดจากเส้นนี้ลงมา 1 นิ้วครึ่ง 1 นิ้วครึ่ง แล้วขีดขวางออกไป เส้นนี้นะคะพี่อารีกำหนดให้เป็นเส้นเอว ก็คือริมที่เป็นขอบเอวจริงๆสำหรับใครที่จะนำไปใส่ยางยืดก็คือประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยากทำแบบมีระบายแบบนี้ เราจะต้องเผื่อจากจุดนี้ไปนะคะ ให้เยอะกว่านี้ อันนี้เผื่อเย็บ เส้นเอวได้แล้ว ความยาวของกางเกงของเด็กนะคะ ไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่พี่อารีกำหนดให้ไซส์แรกตัวนี้นะคะ ก็คือไซส์ที่ 1 ให้เขามีความยาวซึ่งวัดจากเอวลงมาที่ 8 นิ้วนะคะ ความยาว 8 นิ้ว เด็กเล็กนิดนึงนะคะ ความยาว 8 นิ้ว แล้วเราก็ขีดเส้นขวางนะคะ ให้ขนานกัน ให้ตั้งฉากออกไป เส้นนี้นะคะจะเป็นปลายขานะจะเป็นปลายขาประมาณ 1 นิ้วนะคะวัดลงมาเลยนะคะ เผื่อเย็บไปเลย 1 นิ้ว พอพับออกมามันก็จะได้ขอบประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณครึ่งนิ้วเนาะ เผื่อเย็บ วัดจากจุดด้านข้างที่เป็นด้านสันทบ เข้ามาเท่ากับรอบสะโพกหาร 4 นะคะ หาร 4 ได้ 6 ติ๊กไว้เลยวัดจากจุดนี้นะคะ หาร 4 ได้เท่าไหร่ก็ติ๊กไว้ เส้นนี้เชื่อมขึ้นไปก่อน ขึ้นไปสุดเลยก็ได้ เดี๋ยวอธิบายนิดนึง เส้นด้านหน้าตรงนี้นะคะ ที่ขีดลงเมื่อกี้มันจะเป็นเส้นนี้เลย เป็นเส้นช่วงเป้าหน้าเป้าหลังของเรานะคะ ตรงนี้ วัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าลึกนะคะ เรากำหนดให้อยู่ที่ 7 นิ้ว วัดออกมาแบบนี้นะคะ วัดจากจุดนี้ออกมาที่ 1 นิ้ว 3 กระเบียด 1 นิ้ว 3 กระเบียด อันนี้โดยประมาณ โค้งช่วงเป้ากัน อันนี้คือเป้ายื่นหน้าหลังเท่ากันเลย วัดจากจุดนี้นะคะ ออกมาโดยตั้งฉากแบบนี้ ประมาณ 1 นิ้วก็ได้ แล้วก็ติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อน ใครจะโค้งมือนะคะ ให้เราวาดโค้งแบบนี้ ค่อยๆโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งมาหาเส้นนี้ เราจะโค้งแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้ ไม้บรรทัดโค้งนะคะ พี่อารีใช้ไม้บรรทัดโค้งโค้งเลย ช่วงนี้นะคะ ก็คือใต้ท้องขาที่เป็นตำแหน่งนี้นะ ที่เป็นตำแหน่งนี้ จุดนี้วัดจากเส้นนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ให้ หักออกมาประมาณครึ่งนิ้ว ตัวนี้ 1 นิ้ว 3 กระเบียดนะคะ พี่อารีก็จะหักเหลือ 1 นิ้ว 1 กระเบียดประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าขีดให้ดูนะคะ ขีดให้ดู ถ้าขีดแนวตรงลงมา ถ้าขีดแนวตรงลงมานะคะ จุดนี้มันจะห่างกันอยู่ที่ ครึ่งนิ้ว อันนี้โดยประมาณนะ โดยประมาณ เฉียงเยอะไม่ได้เพราะว่าขามันสั้น เราจะมาเผื่อเย็บ ที่ครึ่งนิ้ว วัดออกมานะคะ จากเส้นหลักของเราครึ่งนิ้ว ตัดอันนี้ออกก่อนนะทุกคน ตัดช่วงปลายนี้ก่อน ช่วงที่เราเผื่อเย็บ แล้วพับตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยมาตัดใต้ท้องขาตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ช่วงเป้า จุดนี้เราจะใส่ยางยืด สมมุติว่าเราใส่ยางยืด 1 นิ้ว เราก็วัดลงมาประมาณ 1 นิ้ว ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งใส่ยืดเรา ใส่ยืดมันจะอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นการพับลงมาแบบนี้นะคะ พับเอาไว้ด้านใน และถ้าเราต้องการให้มันมีระบายแบบนี้นะคะเราก็เผื่อตัวนี้ไปเยอะๆนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวกางเกงแล้วนะคะเกี่ยวกับการเผื่อแล้ว ตัดแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะไซส์แรกของเราพอกางออกมามันก็จะเป็น แบบนี้ เวลาเรานำไปเย็บนะคะเราจะพับแบบนี้เนาะ จุดนี้มันจะเป็นจุดที่เราพับใส่ยางยืด นะส่วนช่วงรอยต่อตรงนี้นะคะมันจะเป็นช่วงเป้ากลางเป้าหน้าและเป้าหลังแบบนี้อันนี้คือปลายขา ใส่ยางยืดช่วงเอวของเรากับช่วงสะโพกเท่ากันเลย นะ ง่ายไหมง่ายมากอันนี้ขนาดไซส์ของเด็กประมาณ6เดือนถึง1ขวบใส่ได้นะคะหรือใหญ่กว่านั้นก็ใส่ได้นะ ขั้นตอนการเกรดไซส์ให้เรา Copy ตัวแพทเทิร์นนะคะไปไว้กับกระดาษอีกแผ่นหนึ่งซึ่งกระดาษตัวนี้พี่อารีก็พับครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นด้านสันทบนะคะให้เหมือนกันเลย นะขั้นตอนแรกให้เราขีดเส้นตั้งฉากของเส้นเป้าให้เรียบร้อยนะคะ เส้นตั้งฉากของเส้นเป้า เส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นตรงนั่นเอง ขีดให้เลยไปนะคะเลยออกไป ให้เราเอา ความต้องการของ แต่ละไซส์ที่ต่างกันมาหาร4ตัวนี้ให้ต่างกันที่2นิ้วพี่อารีหาร4ได้ 0.5 วัดจากจุดนี้ออกมาแล้วขีดเส้นขนานกันนะคะ ลงมาเลย ตัวนี้เส้นของเขา พี่อารีจะขีดเส้นขนานลงมานะคะขีดด้วยดินสอก่อนนะคะเพราะเราต้องขีดมาถึงเส้นเป้านี้เลย ขีดมาเลยนะคะ ครึ่งนิ้ว ขยับออกไป ให้ห่างกันที่ครึ่งนิ้ว ขีดลงมาตรงนี้นะคะ เส้นที่2ให้เลยเส้นแรกครึ่งนิ้วเส้นที่3ก็เลยเส้นที่2ไปครึ่งนิ้วนะโดยประมาณทีนี้เส้นที่4เลยขึ้นไป เส้นที่5เราจะทำทั้งหมด5ไซส์นะขึ้นไป1 2 3 4 5ครบ5ไซส์แล้วในการขยายช่วงสะโพกหรือเอวนะคะวัดจากจุดนี้ออกมาข้างละครึ่งนิ้วจากเส้นเป้ายื่นนี้นะคะ ให้รวมกันได้ทั้งหมด5ไซส์อันนี้ไซส์ที่1ไซส์ที่2ครึ่งนิ้วไซส์ที่3 4 5แต่ละจุดห่างกันครึ่งนิ้วนะ ให้เราโค้ง ให้เขาได้ในแบบลักษณะเหมือนกันโค้งจากจุดแรกนี้ไปหาเส้นที่1เหมือนเราโค้งกางเกงนะคะตอนแรกเลย ปรับองศาให้มันได้ โค้งแบบนี้ขีดนะคะให้เส้นมันเข้ม ได้แล้วนะโค้งเป้าไซส์ที่2เรียบร้อยต่อมาไซส์ที่3ก็คือเส้นที่3นี้โค้งมาหาเส้นนี้ จับโค้งไปเลยเรามีหน้าที่ดูให้มันแบบ balance กันนะคะ พอได้ประมาณกึ่งกลางแถวนี้ก็หยุดไว้ก่อนขีดก่อนขีดจากด้านบนลงมาก่อน แล้วเราก็ค่อยโค้งนะคะให้เขามารับกัน เสร็จเรียบร้อยนะคะการขยายช่วงเป้าเสร็จแล้วนะคะต่อมาความยาวของแต่ละไซส์ให้ต่างกันที่1นิ้วนะ ก็คือไซส์แรก8ไซส์ที่2 9 10 11 12เรียงกันแบบนี้ทีนี้การขยายความยาวแต่ละไซส์พี่อารีจะขยับช่วงด้านบนครึ่งนิ้วข้างล่างครึ่งนิ้วอันนี้โดยเฉลี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพี่อารีก็จะวัดจากเส้นนี้เลย เส้นปลายของขากางเกงตัวนี้วัดลงมาครึ่งนิ้ว แล้วให้เราขีดนะคะขนานออกไป ขีดขนานออกมาก่อนครึ่งนิ้ว ให้เลยจากจุดนี้ออกมาประมาณครึ่งนิ้วประมาณครึ่งนิ้ว2เส้นนี้เส้นที่3ทำเหมือนกันนะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วแล้วขีดออกไปให้เลยจุดที่2ออกมาประมาณครึ่งนิ้ว วัดลงมาที่ครึ่งนิ้วแล้วก็ขีดขนานออกไปให้เฉียงนะคะให้เลยจากจุดที่3ออกมาที่ประมาณครึ่งนิ้วโดยประมาณนะคะ ได้กี่เส้นแล้ว1 2 3 4เราจะทำทั้งหมด5ไซส์เราก็ขีดรวม5ไซส์นะคะ ขีดให้เลยไปแบบนี้ ปลายขานะคะเราเผื่อเย็บอยู่ที่1นิ้วนะคะก็คือเส้นสีดำตัวนี้เนาะขึ้นมาอันนี้1นิ้วนะคะ พอเราจะทำเส้นนี้เราก็ต้องวัดจากเส้นนี้ขึ้นมาที่1นิ้วก่อนนะวัดขึ้นมา1นิ้ววัดช่วงข้างนี้ก็ได้นะคะ1นิ้ว แล้วเราก็ขีดให้เขาออกมาประมาณนี้นิดนึง เราจะขีดเส้นที่2เป้าที่2เป้าที่2นะคะขีดให้เขามา บรรจบเส้นนี้นะคะโดยให้เขาขนานกันแบบนี้ พี่อารีจะขีดลงมาถึงเส้นดินสอที่เราขีดไว้ใช้ปากกาเลยนะคะ ถึงตำแหน่งนี้เราก็ขีดเชื่อมมาหาตัวนี้เลยตัวปลาย เส้นที่3เราก็วัดจากเส้นที่3ขึ้นไปนะคะวัดช่วงไหนก็ได้ที่เป็นปลายปลายขึ้นไป1นิ้วก็คือประมาณนี้พี่อารีก็ติ๊กไว้ก่อนนะคือ1นิ้วจากเส้นที่3วัดขึ้นไป1นิ้วเพราะเราเผื่อ1นิ้ว พอได้เสร็จแล้วนะคะเราก็ขีดตัวนี้เฉียงมาแบบนี้นะคะ แต่ขามันเริ่มยาวถ้าเราอยากให้ปลายขามันใหญ่ไม่แคบเกินไปนะคะเราสามารถ ขีดลงมาโดยที่ไม่ต้องขนานกันแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะเฉียงออกมาแบบนี้นิดนึงก็ได้ก็แล้วแต่เรา ตัวนี้พี่อารีจะเฉียงออกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ พอมาถึงจุดนี้แล้วนะคะเราก็ขีดให้มันเฉียงเฉียงนิดนึง มาหาเส้นที่3ด้านล่าง เส้นที่4วัดขึ้นไปที่1นิ้วติ๊กไว้ก่อน แล้วเราก็ขีดนะคะให้เส้นเขาขนานกัน กับตัวนี้ก็ได้ เส้นขนานกันประมาณนี้ แล้วก็ขีดลงมา แล้วเราก็ขีดเชื่อมมาหาเส้นปลายขา วัดจากจุดนี้ขึ้นไปที่1นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขีดขนานลงไปแบบนี้ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของข้างล่าง ตรงนี้ถ้าเราอยากจะให้ปลายขาตรงเราก็ขีดตรงมาหมดเลยก็ได้เลย เราเผื่อความยาวอยู่ที่1นิ้วข้างล่างไปแล้วครึ่งนิ้วข้างบนก็ให้เขาต่างกันที่ครึ่งนิ้ววัดให้ขนานกัน ครึ่งนิ้วขึ้นไปนะคะแล้วก็มาเชื่อมต่ออันนี้คือไซส์2ไซส์ที่3เราก็วัดให้ขนานโดยขึ้นไปครึ่งนิ้วนะแล้วก็ขีดขวางแบบนี้ นะแล้วเราก็มาถึงตำแหน่งที่3ก็ได้แล้วต่อมาไซส์ที่4วัดขึ้นไปครึ่งนิ้วนะแต่พี่น้องจะต้องวัดนะคะแต่พี่รีด้วยสายตานะจ๊ะ วัดขึ้นไปอีกครึ่งนิ้วเป็นไซส์ที่5เสร็จเรียบร้อย ซึ่งเวลาเรานำไปตัดเย็บนะคะเราก็แยก ก๊อปปี้ออกมาแต่ละไซส์แต่ละไซส์แล้วก็ขีดนะคะเส้นพวกนี้กำกับไว้ด้วยอย่างเช่นเราเผื่อเย็บปลายขา1นิ้วเราก็วัดจากข้างล่างขึ้นไป1นิ้ว ส่วนด้านบนเราเผื่อเท่าไหร่เราก็วัดลงนะคะเพราะว่าแพทเทิร์นตัวนี้เราเผื่อเย็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะติดตามชมคลิปต่อไปของพี่อารีด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ